Got it. 짱 예쁘다. 같이 놀래? 예쁜 애가.
ครับผมผมประมุขพระมาร รักในหลวงกลับมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มารีวิวขายของหรือว่ารีวิวอะไรเลยนะฮะจะมาบอกเทคนิคการชักแล้วเก็บคาตานะด้วยความรวดเร็วจริงๆแล้วการชักคาตานะมีหลายรูปแบบมากตอนนี้นี่ก็คือเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่เอาไว้ใช้ใน อี ไอ เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นท่าทางเป็นลีลาเอาไว้ซ้อมกันสนุกๆปั๊บเนี่ยในกรณีที่เราชักคาตานะเนี่ยซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าวิธีการชักก็คือจุ๊บอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะจับถ้าเราเปิดคมหงายขึ้นอย่างนี้ เป็นการเปิดที่ปกติหงายขึ้นอย่างนี้เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ก็คือสมัยก่อนถ้าเกิดเป็นนักรบหรือเป็น samurai อย่างเงี้ยถ้าพกดาบเนี้ยในยุคสงครามเนี่ยเราจะเปิดคมหงายขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าในยุคที่สงบสุขแล้วพกดาบปั๊บเนี่ยเราจะกลับดาบอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้จริงๆการพกคาตานะมันมีประวัติศาสตร์เยอะเราไปศึกษาดูสนุกมากเลยนะครับแต่กรณีนี้เราใช้เป็นแบบเปิดใบดาบขึ้นหงายขึ้นอย่างนี้ที่การชักไม่ยากนะครับแต่ดูเหมือนยากจริงๆมันง่ายมากอันดับแรกจับดาบ จับดาบตามปกติไม่แนะนำให้จับชิด สึบะมากให้สักประมาณกลางๆ ถึงจะเลือกไปเล่มนี้มานะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีเนี่ยดาบดิจิลินนี่แหละ <laughs> เนี่ยจับงี้นะครับจากนั้นปั๊บเวลาชักก็ให้ชักตามปกติซึ่งตามปกติเราชักดาบตัวเนี้ยมันชักได้สองแบบถูกไหมหนึ่งก็คือชักโดยการที่เราชักออกจากตรงนี้ไปเลยหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเราชักนี่คือแบบชักเร็วก็คือชักจากฝักดาบออกอย่างนี้ มีความแตกต่างตรงไหนครับหนึ่งเราชักหนีไปเลยปุ๊บอย่างเงี้ย มีระยะในการฟันเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชักออกจากเอาฝักดาบเนี่ยใช้มือเนี่ยในการชักอย่างเงี้ย มันจะเร็วกว่า มันจะเร็วกว่าซึ่งเทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งสองแบบซึ่งถ้าเกิดให้ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะผมว่าให้มือที่เราจับในส่วนของด้ามดาบเนี่ยอยู่กับที่ให้มากที่สุดก่อนแล้วก็เราใช้ในตัวฝักดาบเนี่ยในการชักออกท่วงท่าที่ถูกต้องในการได้ใช้ในการฟันแบบรวดเร็วอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือฟันตามปกติเลยซ้อมจากการชักตามปกติก่อนก็ได้อย่างนี้ จ๊วบอย่างนี้ จังหวะการถือดาบจะเป็นอย่างนี้จากนั้นปั๊บเนี่ยเมื่อเราจะพลิกดาบเก็บอย่างเงี้ยฮะให้หงายนิ้วชี้มานิ้วหนึ่งค่อมถึงได้ให้บอกว่าจับระหว่างตัวกึ่งกลางดาบตรงนี้อย่างนี้นะครับนะฮะจากนั้นปั๊บเนี่ยพลิก พลิกดาบนะครับผม จับตัวนี้ตกวัดขึ้นเห็นไหมฮะก็จะได้ท่าเก็บดาบที่ถูกต้องแล้ว อย่างนี้นะครับ เหมือนการเก็บดาบตามปกติถ้าเราซ้อมฟันตามปกติปั๊บเนี่ยการฟันที่เร็วก็คือตอนที่จังหวะที่ชักออกมาปั๊บช่วงจังหวะที่ปลายดาบกำลังจะฟันออกไปปั๊บเนี่ยให้เราพลิก พลิกตัวเนี้ยปลอกดาบตัวเนี้ยเพื่อให้วงสวิงของดาบเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นวงสวิงอย่างนี้ไม่ใช่ฟันนั้นเป็นอย่างนี้นะแต่เราฟันเพื่อเป็นขนาบข้างอย่างนี้เราจึงต้องพลิกตัวเนี้ยเพื่อให้วงสวิงมันปลายเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่พลิกเลยอย่างเงี้ย เราจะเสียเวลาในการที่แบบต้องหูฟันปุ๊บเรามาแล้วมาพลิกตรงข้อมือเนี่ยมันจะช้ากว่าเทคนิคมันจะคล้ายๆกันครับฉะนั้นเนี่ยการเก็บฝักดาบ ถ้าจะให้สวยเนี่ยมันมีหลายแบบการฟันก็เช่นเดียวกันฉะนั้นที่ผมแจ้งในช่วงแรกก็คือเราฟันจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ ปึ๊บไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ทำได้หรือแบบอย่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันซึ่งผมแนะนำเทคนิคที่สองให้พยายามมือเนี่ยตอนที่เราจับจะฟันเนี่ยให้อยู่กับที่มากที่สุดมันจะออกมาสวยครับอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราชักดาบออกถอยจากตรงนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะปึ๊บอย่างนี้ จากนั้นปั๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ตบขึ้นมาอย่างนี้ คล้ายๆกับกรณีถ้าเกิดสมมติว่าเราพันอันนี้เราใส่ดาบเข้าไป อ่ะสมมตินะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาเข็มขัดมานะครับเราฟันอย่างนี้ ปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราจะเก็บดาบปั๊บเนี่ยมันเก็บได้อย่างนี้ก็คือปัดอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ที่นิยมทำกัน อย่างนี้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือที่นิยมเป็นทางการที่สุดก็คือเราชักออกมาใช่ไหมครับจากนั้นปั๊บเราจับสองมือใช่ไหมฮะพลิกดาบขึ้นอย่างนี้จะง่ายกว่า อย่างเงี้ยฮะปุ๊บเสร็จแล้วปั๊บเราซ้อมเสร็จแล้วปั๊บว่าไปอย่างเงี้ยตบดาบขึ้น อย่างนี้ ก็เรียบหรูสวยงาม อยู่ที่ถนัดของแต่ละคนซึ่งไอ้ตัวนี้เทคนิคนี้มันจะเป็นรูปแบบของชักเสร็จแล้วปั๊บฟันหนึ่งรอบแล้วก็เก็บด้วยท่าทีที่สวยงามลองไปฝึกๆดูกันนะครับเดี๋ยวดูสักรอบในกรณีฟันตามปกตินะฮะอันนี้ ปุ๊บอย่างนี้ อันนี้แบบเร็วนะครับมืออยู่กับที่ฟุบ เห็นไหมฮะลองดูนะครับลองฝึกฝึกทำทำทั้งสองแบบเลยก็ได้ครับถ้าเกิดชอบแบบไหนก็แล้วแต่ถนัดของแต่ละคน หรืออย่างนี้ก็ได้ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกทำบ่อยๆก็จะเริ่มเร็วขึ้นเริ่มจับจังหวะดาบได้ อย่างนี้นะครับหัวมีประโยชน์นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าเออผมว่าเทคนิคนี้มันสวยเผื่อหลายๆท่านที่อยากจะลองซ้อมเก็บชักฝักดาบตามปกติแล้วปั๊บเออเราอยากจะมีลูกเล่นมีวงสวิงต่างๆที่แตกต่างจากเดิมบ้างนะครับผมประมุขพนันหลวงครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ